อะ มายังไง เบนซ์ ปุณยาพร โชว์มุมหวาน แก๊ปวิทนาถว่าที่สามีทำอาหารให้กินอยู่ดีๆ ก็มีชาวเน็ตเตือนอวดเยอะระวังโดนคนอื่นงับ หลังจากที่ประกาศข่าวดีพร้อมกับเผยซีนสุดเซอร์ไพรส์ แก๊ปวิทนาถวัฒนกุล ขอแต่งงานที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนั้นทางด้านนางร้ายสาวสวย เบนซ์ ปุณยาพร พูลพิพัฒน์ก็ขยันอวดซีนหวานปนน่ารักคู่กับว่าที่เจ้าบ่าวมาให้ได้ชมอยู่ต่อเรื่อยๆเลยทีเดียว โก้วศิน เสิร์ฟของฝากจากหัวหินหุ่นล่ำขาวจั๊วเต็มตา แอร์พันธิลา ประกาศข่าวดี baby ทิล่า มาแล้ว เบสรักวานี คอนเฟิร์มโสดแล้วสุขขึ้นเยอะลั่นรู้งี้โสดนานแล้ว อย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เบนซ์ ปุณยาพร ก็เพิ่งจะอวดโมเมนต์หวานตอนที่แฟนหนุ่มลงมือเข้าครัวทำอาหารให้กินไปหยกหยกพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า หาเวลาว่างมาทำให้กินอีกนะแก๊ปเตอร์อร่อยจริงไม่ได้อวยชมเยอะๆๆๆๆจะได้ทำให้กินอีก งานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆที่ผ่านมาเห็นต่างแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักกันยกใหญ่ แต่ทว่าขณะเดียวกันนั้นก็ไม่วายมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ชวนเอ๊ะ แอบเตือนดาราหญิงทั้งหลายใต้โพสต์ของสาวเบนว่าแจ้งเตือนดาราหญิงทั้งหลายอย่าอวดผัวเยอะ เพราะมีผู้หญิงอื่นที่จะงับผัวคุณเป็นเพราะความอวดของคุณ ซึ่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ไม่ได้เห็นสาวเบนหรือแฟนคลับรายอื่นๆ เข้ามาตอบกลับหรือต่อความยาวสาวความยืดให้เกิดดราม่าแต่อย่างใด งานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวยังไม่เห็นหรือเห็นแล้วแต่เลือกที่จะปล่อยผ่านกันแน่